ครับสวัสดีครับเพื่อนพบกับผมนะครับช่างอานนท์พาเที่ยวนะครับผมวันนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมจังหวัดราชบุรีนะครับก็จะมีตลาดแห่งหนึ่งนะครับที่โด่งดังในโซเชียลมากๆเลยนะครับผมก็เราเดินทางกันตั้งแต่ตี 5นะครับผมมาถึงราชบุรีประมาณ
7:10เราใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครับ
ตลาดที่ผมพูดถึงนะครับก็คือตลาดโอ๊ะป่อยนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมานะครับตลาดโอ๊ะป่อยก็จะมีที่จอดรถให้ทั้งหมด
มารับป่ะ ขาหัว
3 จุดนะครับจะมีจุดแรกนะครับก่อนถึงตลาดโอ๊ะป่อยนะครับผมจุดที่
เอา
2 ก็จะเป็นที่วัดนะครับผมที่วัดก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามของตลาดโอ๊ะป่อยเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่มาแต่เช้านะครับก็สามารถไปจอดตรงนี้ได้นะครับ
โอ้ให้จับด้วย
แล้วก็จุดที่3นะครับก็จะเป็นโรงเรียนนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไปจอดรถไกลนะครับก็ไม่ต้องกลัวที่จะต้องเดินมานะครับเพราะว่าที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะครับมีรถรับส่งฟรีนะครับผมรถนะครับก็จะมีแบบพ่วงข้างนะครับผมแล้วก็จะเป็นรถ2แถวนะครับให้เพื่อนๆเลือกขึ้นได้เลยนะครับผมก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับมาขับรถรับส่งหารายได้เสริมในวันหยุดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะให้ทิปน้องหรือว่าให้เป็นทุนการศึกษานะครับก็สามารถให้น้องๆไปได้เลยครับแต่ถ้าเป็น2แถวก็จะมีกล่อง tip box อยู่ที่หน้ารถครับตลาดโอ๊ะป่อยนะครับก็จะเปิดเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะครับผมสำหรับวันธรรมดาปิดนะครับเวลาเปิดนะครับก็จะเปิดตั้งแต่7โมงจนถึงบ่าย2โมงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใส่บาตรนะครับตอนเช้าพระบิณฑบาตตอน7โมงครึ่งนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบพกเงินสดนะครับที่ตลาดก็สามารถจ่ายแบบสแกนได้สะดวกมากๆเลยครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของตลาดกันครับ
ขอบคุณค่ะ บ้าบินวินนี่
บ้าบิน
อ๋อ
ซัดข้าวเหนียวไปบุญเลย <laughs> ห้องน้ำเลยนะข้าวเหนียวบุญเลย อ๋อเนี่ยผมตามหาว่าร้านไหนไซกะลา อ๋อ หรือว่าไอติมตักเลยนะ ข้าว
สวัสดีค่ะ กุ้ยช่ายเผือกถั่วงอกค่ะ กุ้ยช่าย เผือกแล้วก็ถั่วงอก ถั่วงอก3 ชิ้นนะคะ ออซอส
เบื้อง
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะเดินทางกลับนะครับ ก็ให้ยืนรอรถที่หน้าตลาดโอ๊ะป่อยได้เลยนะครับ ผมก็จะมีรถสองแถวกับพ่วงข้างมารอรับนะครับผม วันนี้นะครับผมจอดรถไว้ที่โรงเรียนนะครับผมก็คือเป็นจุดสุดท้ายนะครับของจุดจอดรถตลาดโอ๊ะป่อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากให้รถจอดตากแดดนะครับผมก็แนะนำให้มาจอดที่โรงเรียนนะครับ มีร่มไม้เยอะพอสมควรเลยครับ2จุดแรกนะครับก็จะเป็นลานกลางแจ้งนะครับผมรถจอดตากแดดครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ